สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ท่านนะครับทางช่อง TikTok Facebook ก็รวมไปถึงแฟนเพจของผมด้วยในกันนะครับ และก็ YouTube เป็นหลักนั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการบ้าบอลอีกแล้วนะครับ หรือว่าไฮไลท์ของรายการนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่หายหน้าหายตาไปสามเอ่อสี่สามวันนะครับ เพราะติดธุระทางบ้านนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการอีกเช่นเคยนะครับนำฟุตบอลดีๆฝากอีก หก คู่ และรวมไปถึงชุดของการสามด้วยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับ เป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอด้านสตุตการ์ดนะครับ คู่นี้มองไปทางที่เจ้าบ้านนะครับ อย่างเลเวอร์คูเซ่นและติดกำแพงมองบนด้วยนะครับส่วนคู่ที่ สอง เป็นมายอร์กาเจอนั่นโรยัลโซเซดัดคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างโซเซดัดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ สาม เป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอทางด้านวัตฟอร์ดคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับและคู่ที่ สี่ เป็นพลีมัธเจอทางด้านลีดยูไนเต็ดคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างลีดนะครับและติดกำแพงมองบนด้วยนะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีเจอทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีและติดกำแพงมองบนด้วยนะครับส่วนคู่ที่ หก คู่สุดท้ายนะครับเป็นเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเจอทางด้านโบตันวันเดอร์คู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างโบตันได้เลยนะครับส่วนชุดการสามค่ำคืนนี้นะครับตัวแรกเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับตัวที่ สอง เป็นทางด้านของเรอัลโซเซดัดและตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับไฮไลท์เดียวกันในวันนี้นั่นเองนะครับใครอยากได้นอกเหนือนี้นะครับตามเข้าไปรับได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดอะการบ้าบอลหรือว่าไฮไลท์ของเดอะการต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆแปงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ